ดีค่ะ Dalik Channel จะวันนี้จะมาพาเพื่อนๆไปดูวิธีเปลี่ยนสีผมที่คนผมขาว เปลี่ยนยังไงให้ผมเราอยู่นานให้ไม่งอกไวนะคะ ก็ ควรใช้สีผมออกโทนน้ำตาลเทาหม่นหรือว่าสีโทนน้ำตาล น้ำตาลแบบว่าให้อ่อนๆไว้อะค่ะ เช่นเนี่ยโทนนี้ก็ใช้ได้นะคะ น้ำตาลทอง น้ำตาลทองหรือน้ำตาลอ่อนนะคะ เพื่อนๆไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะแนะนำเพื่อนๆให้นะคะว่าสีอะไรเพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะคะ ว่าสีอะไรที่ ใช้เหมาะกับเพื่อนๆ ถ้าทำราชการเพื่อนๆก็ใช้สีน้ำตาลอ่อนหรือน้ำตาลเทาหม่นนะคะ ก็ใช้ได้ นะคะ แต่ถ้าไม่ควรใช้สีแดง หรือออกแดงน้ำตาลแดงอะไรนี้ไม่ใช้ใช้ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าทำราชการนะคะ แต่ถ้า เพื่อนๆทั่วไปที่โกกผมบ่อยแล้วสีมันเข้มไปเพื่อนๆไปล้างสีผมก่อนแล้วเดี๋ยวจะ ดูนะคะว่าเลือกใช้ได้เลยค่ะ ปิดผมงอกค่ะ แต่มันสีจะอ่อนลงตามเฉดสีคือคนเราถ้าผมออกมามันงอกมันคือขาว ขาวเราต้องเอาใกล้เคียงขาวที่สุดคือเราจะดูผมงอกช้านะคะ ที่แนะนำเพื่อนๆไว้นะคะ คนที่ปิดงอกนะคะ ปิดให้ดีแบบไม่ต้องโกกบ่อย เราไปล้างสีออกเสร็จแล้วเราก็มาหาสีโทนน้ำตาลนะคะ เนี่ยเช่นโทนน้ำตาลกาแฟโทนน้ำตาลธรรมชาติน้ำตาล เอ่อ หรือว่าสีสีบอล ประกายทองก็ได้ได้เหมือนกัน หรือว่าโทนน้ำตาลประกายหม่นเนี่ยค่ะเนี่ยน้ำตาลหม่น ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าโทนน้ำตาลเหลือบทองนะเพื่อนๆสามารถใช้โกกกับผมงอกได้นะคะ เนี่ยโทนเนี้ยโทนน้ำตาลเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปใช้โทนดำหรือน้ำตาลเข้มนะคะ ถ้าผู้ชายก็ใช้โทนน้ำตาลเข้มจึงจะดีนะคะ เพราะว่าเวลางอกจะได้ช้าลง แล้วก็เอ่ออย่างถ้าผู้หญิงก็ก่อนจะทำสี โทนน้ำตรงน้ำตาลอะไรก็ให้ไปล้างสีผมจากดำที่เราเคยโกกดำหรือผมดำออกก่อนนะคะ แล้วลงสีพวกโทนน้ำตาลประกายหม่นเทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้ผมเรางอกช้านะคะ ลองลองแนะนำแนะนำให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ